ตอบสนองภัยร้ายแบบมีหลักการไม่ไปมั่วเอาหน้างานให้งานมันเสียครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องลุงพลเรือน ช่องที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัยในระดับพลเรือน เล่าให้เข้าใจง่ายโดยลุงพลเรือนครับ ลุงที่ยังไม่แก่แต่คิดจะทำช่องไปจนแก่ หัวข้อวันนี้คือการตอบสนองต่อภัยร้ายครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังสบายๆเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนทำไมเราต้องเป็นคนตอบสนองต่อภัยร้ายนั้น เวลาเราไปในที่ทางสาธารณะเนี่ยครับ ผมอยากให้ดูสัดส่วนนี้ สัดส่วนของ ตำรวจ ทหารและก็รปภ.นะครับ ผู้ที่รักษาความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ย มีทั่วประเทศเนี่ยประมาณ1 ล้านคน แต่ประชาชนในประเทศไทยทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับประมาณ 60-70 ล้านนะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วน1ต่อ60 1ต่อ70เนี่ยมันน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่เวลาเจอเหตุร้ายๆเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่พวกนี้หรอกครับ ก็จะเป็นแต่พวกเราเนี่ยแหละ ถ้าเราตอบสนองเป็น เรามีหลักการเข้าไปตอบสนอง ก็จะเป็นผลดีกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อเลยลึกๆว่าใครที่เป็นพลเมืองดี เป็นพลเรือนที่ดีเนี่ยอยากจะเข้าไปช่วยอยู่แล้วครับ เราอยากจะเป็นฮีโร่นะ แต่วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้หลักการ ไม่งั้นไปมั่วหน้างานเนี่ย นอกจากจะไม่ดีขึ้นแล้วบางทีมันแย่ลงด้วยครับ โอเคไหม เรารู้เลยนะว่าทำไมเราจำเป็นต้องเข้าช่วย แต่ถ้าเราไม่อยากเข้าช่วยไม่ผิดนะครับ เราไม่มีทักษะไม่ผิด ไม่มีประเด็นอะไรนั่นเลย เดี๋ยววันนี้จะมีทางเลือกนะครับ พอเราเจอเหตุปุ๊บ เดี๋ยวเรามี2ทาง โอเคไหม อ่ะ ไปลุยกัน สมมุติอ๋อโอเค เดี๋ยวขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะ ขีดเส้นใต้นิดนึง ภัยที่เราคุยวันนี้เอาเฉพาะภัยที่เกิดจากมนุษย์แล้วกันนะ ไอ้พวกไฟไหม้อะไรเนี่ย อันนั้นเดี๋ยวขอทำแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะโฟกัสประเด็นได้ไม่เต็มที่นะ วันนี้เอาแค่มนุษย์เนี่ยแหละ ความรุนแรง ตบตี ปล้นชิงวิ่งราวอะไร เอาแบบนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้จะเป็นแบบนี้ โอเค พอเจอเหตุปุ๊บ ไม่ว่ามันจะเหตุอะไร ผมยกตัวอย่างเหตุ อันนี้แล้วกัน ล่าสุด พี่อีโต้กลางกรุงนะครับ ที่มีพี่คนนึงถืออีโต้ฉวัดเฉวียงอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละ แล้วก็มีคนพยายามจะเข้าไปเผชิญเหตุไประงับเหตุก็นั่นแหละครับ เหตุการณ์ก็อย่างที่เห็นนะครับ ความรุนแรงมันไม่ได้ลดลงเนาะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของ ผู้เผชิญเหตุที่ไม่มีหลักการแล้วกันเนาะ สถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้น อาจจะเลวร้ายมากขึ้นด้วย พอเจอเหตุการณ์เสร็จปุ๊บหนึ่งคุณประเมินก่อน ประเมินเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าก่อน ประเมินตัวเราเองก่อน ประเมินมีอะไรบ้าง มี3ข้อ 1 ประเมินใจเราก่อน วันนี้ใจเราพร้อมไหม เรามีจิตตกจากเรื่องอื่นมาไหม โดนไล่ออกจากงาน เมียด่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ประเมินใจก่อน ถ้าใจพร้อมเราก็เช็คนะครับ พร้อมที่จะลุยได้ ต้องมี3ข้อนะ ต้องมีให้ครบนะ มีไม่ครบไม่ลุยนะ 1 ใจพร้อม 2 ทักษะมีไหม ทักษะในการรับมือเหตุเนี่ยมีไหม ถ้ามีลุย ถ้าไม่มี ถอยออกไปก่อน 3 อุปกรณ์ บางเหตุจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ด้วย เช่น เราไปเจอเหตุกราดยิงปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเงี้ย เรามือเปล่าเนี่ย อุปกรณ์ก็ไม่พร้อมนะครับ เราจะเลือกที่จะไม่เข้าไปเผชิญเหตุนั้น โอเคไหมประเมิน 3 อย่างนี้ ถ้าคุณพร้อมคุณลุย คุณไม่พร้อมถอยออกแล้วไปเป็นพลเมืองดีในการแจ้งขอความช่วยเหลือครับ ไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น หรือไปโทรแจ้งเจ้าหน้าที่สามารถทำได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องลุยเดี่ยวลุยแหลกแล้วก็ ไปทำให้ตัวเองอันตรายนะครับ ประเมินเสร็จปุ๊บคุณพร้อม เอ้ยเอาคุณไม่พร้อมก่อน เพราะว่าเส้นนี้มันสั้น มันจะมี 2 เส้นทางให้เลือกนะ ถ้าคุณพร้อม เอ้ย คุณไม่พร้อม คุณถอยออกมาไปขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณพร้อมลุยกันต่อ โอเคไหมถ้าพร้อมเสร็จปุ๊บ ต่อมาสิ่งที่เราจะเจอคือ use of force ครับ ผมมีทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ use of force ไปแล้ว use of force คืออะไร คือระดับในการระดับกำลังนะครับ ในการตอบสนองกับเหตุนั้นๆ และกันเหตุที่มันเกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละไอ้พวกใช้ความรุนแรงหรืออะไรพวกนี้เหตุที่เกิดจากมนุษย์เนี่ย use of force มีทั้งหมด 6 ระดับ เจ้าหน้าที่ก็ใช้ 6 อันนี้แหละนะครับ ส่วนพลเรือนใช้ได้ 4 ใช้ได้ตรงหัว 2 กับตรงท้าย 2 เดี๋ยววันนี้มาลงรายละเอียดนะไอคลิปสั้นๆนะมันอาจจะผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่วันนี้มาลงรายละเอียดนิดนึงอาจจะมีตัวอย่างการใช้ให้ด้วยนะครับ อันดับที่ 1 ปรากฏกาย มีการจะทะเลาะวิวาทกันเราไปปรากฏกายให้เห็นก่อนพี่ ผมเห็นการกระทำคุณนะ แบบนี้1กับ2เนี่ยมันใช้ไล่เลี่ยกันเลยจริงๆบางคลิปผมบอกว่ากรุ๊ปรวมนะแต่คลิปนี้แยกให้เลยกัน1ปรากฏกาย2สื่อสารด้วยวาจาหรือเจรจาต่อรองอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏกายพี่ผมเห็นการกระทำคุณนะพี่อย่าทำอย่างนั้นเลยอย่าไปตีเมียเลยพี่สงสารเธอเขาเป็นผู้หญิงอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเจอเหตุ2อันเนี้ยประชาชนใช้ได้ ต่อไปเป็น3 4อันนี้ของเจ้าหน้าที่แล้วนะต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้น3นี่ก็คือ ใช้มือเปล่าควบคุม แบบไม่รุนแรงนะมือเปล่าแบบไม่รุนแรง เช่นใส่กุญแจมืออะไรพวกนี้ครับมือเปล่าแบบไม่รุนแรงใส่กุญแจมือพันธนาการอย่างนี้ได้ แล้วต่อมาใช้มือเปล่าแบบรุนแรงโอเคใช้มือเปล่าแบบรุนแรงนี่คือ ตะครุบตัว take down อย่างนี้ครับแบบมันหนีแล้วอ่ะวิ่งหนีกระโดดจับอย่างเงี้ยครับ3กับ4ส่วน5 6เนี่ยอันเนี้ยร้ายแรงแล้ว กฎหมายเราจะใช้ม68นะครับก็คือการต่อสู้ป้องกันตัวนั่นแหละ เวลาเขาทำความรุนแรงที่มาหาเราหรือทำใส่ เหยื่ออีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็สามารถแทรกแซงได้นะครับ ข้อ 5 กับข้อ 6 นะข้อ 5 นี่คือแบบอาวุธไม่ถึงตุย กับมือเปล่าหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันเนี้ยจริงๆผมมีคลิปเกี่ยวกับม.68 เนี่ยคลิปแรกของช่องเลยนะครับลงลึกแต่วันนี้เดี๋ยวพอคร่าวๆถ้าเขาใช้แบบไม่ถึงตุยมาเราก็สามารถเคาน์เตอร์แบบไม่ถึงตุยกลับไปได้แต่ข้อสุดท้ายอันนี้อาวุธถึงตุยแล้วนะครับเขาใช้มีดใช้ปืนอะไรอย่างนี้ก็สามารถ เคาน์เตอร์กลับไปได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะว่าไอ้6ขั้นเนี่ย มันใช้ตอนไหน1 2เนี่ยคือสีเขียวนะครับเขียว1เขียว2สื่อสารด้วยวาจาปรากฏกายสื่อสารด้วยวาจาเนี่ยใช้สำหรับ ไอ้ผู้ก่อเหตุเนี่ยที่เขา ให้ความร่วมมือแล้วกันให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นก็แค่นี้เจรจาต่อรองก็จบไป แต่สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองไอ้ที่ว่าเข้าไปพันธนาการเนี่ยนะ ข้อที่3เนี่ย คือเขาเริ่ม เขาเรียกว่าขัดขืนแบบนิ่งเฉยอ่ะ ยืนมึนๆน่ะยืนมึนๆน่ะอันเนี้ยนิ่งเฉยส่วนไอ้ข้อที่4เนี่ยอันเนี้ยเริ่มมีวิ่งหนีละ วิ่งหนีก็เลยต้อง take down ต้องตะครุบตัว ไอ้5 6นี่คือใช้ความรุนแรงเราดูอาวุธเป็นตัวตัดถ้าอาวุธไม่ถึงตุยก็5อาวุธถึงตุยก็6เนี่ยครับคือ use of force ถ้าเราเป็นประชาชนเราใช้แค่ปรากฏกายกับสื่อสารได้กับป้องกันตัวได้นะครับหัวกับท้ายใช้ได้เท่านั้นนะครับแบบนี้ ตัวอย่างก่อนเราเดินไปไปเจอคนที่แบบ ง้างและจะตบเมียอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏกายเจรจาพี่อย่าไปทำอย่างนี้อย่างนั้นเลยแต่ถ้ามือมาเสร็จปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยเราใช้ข้อ5ได้แล้วนะสามารถเข้าไป blocking ได้เช็คหรือผลักออกไปอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าอาวุธมันร้ายแรงมากนะเป็นของมีคมเป็นข้าวลงข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้จะไปตกข้อ6แล้วนะ ถ้าข้อ6เนี่ยเรามีของแบบนั้นเราก็สามารถใช้เคาน์เตอร์ไปได้เลยนะครับหัวกับท้ายแต่ถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ในซีน อันนี้ครับเขาสามารถปลุกพลังในตัวเราได้ <laughs> มีเจ้าหน้าที่อยู่ในซีนเช่นมีเหตุการณ์ วิ่งราวแล้วกัน วิ่งหนีเจ้าหน้าที่มา วิ่งหนีเจ้าหน้าที่มาเลยมาทางเราเจ้าหน้าที่บอกเอ้ยพี่ช่วยจับหน่อยนะมันเป็นโจรปึ้ง แค่นี้พอนะครับปากเปล่าไม่จำเป็นต้องมีเอกสารอนุมัติอะไรใช้ในเฉพาะกิจได้เลยคุณกลายเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พนักงานเลยครับ ปลดล็อกเลยครับใช้ได้1 ถึง 6เลย ก็สามารถใช้ตรวจค้นนะครับตรวจค้นควบคุมนำพาพวกนี้สามารถทำได้เผื่อพี่ตำรวจบอกช่วยพาไปส่งสน.หน่อยสามารถพัฒนาการใช้เชือกมัดมือใช้อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับคุณเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เลยนะครับในข้อดีก็คือคุณสามารถใช้ Use of Force ได้เต็มที่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมโลกเราช่วยแก้ไขสถานการณ์นั้นได้เลยนะครับข้อดีส่วนข้อเสีย พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งคุณสามารถถูกดำเนินคดีในฐานะเจ้าหน้าที่พนักงานได้เลยไอ้พวกที่ใช้ กำลังเกินกว่าเหตุโดยมิชอบอะไรพวกนี้สามารถโดนดอกนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้แหละว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียเราก็ไปชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันแต่ถ้าคุณ มีชุดทักษะในการรู้ว่า Use of Force ใช้งานยังไงคุณสามารถแถลงได้ครับ ทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้แต่ถ้าแบบคุณใช้กำลังไปนวดเขาเลย งานหมอลำหน้าห้านพี่ช่วยหน่อยแล้วคุณก็ไปนวดลูกติดตามอ่ะคือไอ้คนโดนมันยอมแล้วมันง่อมแล้วมันยอมแต่คุณยังไปแถมเนี่ยอันเนี้ยมันก็แถลงไม่ได้เพราะคุณใช้กำลังเกินกว่าเหตุจริงๆนะมันไม่ใช่ Use of Force ที่มันควรจะเป็นอันนี้ก็ต้องยอมรับผลของมันไปด้วยเนาะ โอเคไหม ทบทวนนะครับ เผชิญเหตุเช็คก่อนพร้อมไหม ถ้าพร้อมถ้าไม่พร้อมถอยออกไปไปแจ้งข่าวขอความช่วยเหลือแต่ถ้าพร้อมก็ลุยก็ไปใช้ Use of Force เอานะครับถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นคุณใช้หัวกับท้ายได้นะครับ แสดงตัวปรากฏกายแล้วก็ใช้มาตรา 68 ก็คือป้องกันแบบไม่ถึงตุยกับป้องกันแบบถึงตุยนะครับแต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่อยู่ในซีนขอความช่วยเหลือเราปลุกพลังเลยครับเหมือนมาริโอกินเห็ดคุณกลายเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เลยใช้ได้ครบเลยนะครับก็ใช้ให้มันเหมาะกับสถานการณ์นี่แหละครับเป็นการเข้าเผชิญเหตุแบบมีทรงนะมีทรงมีหลักการไม่มั่วหน้างานและสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นโอ้ผมลืมไปอันนึงอันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยนะเมื่อคุณตัดสินใจเผชิญเหตุแล้วนะตัดสินใจว่าตัวเองพร้อมเนี่ยตัดสินใจเผชิญเหตุเนี่ย ท่องคำนี้ไปเลยนะครับ คุณต้องอยู่ฝั่งที่ลดระดับความรุนแรงเหตุนั้นเสมอ ถ้าเข้าไปแล้ว ไม่ได้ทำให้ระดับความรุนแรงมันลดลงอ่ะอย่างไอเหตุพี่อีโต้กลางกรุงอ่ะคุณเห็นพี่วินกับพี่คนนึงไหมเข้าไปยึกยักยึกยักเอาไม้ไปแย่เอาไปอะไรเนี่ยอันเนี้ยอย่าว่าแต่ use of force เลยมันไม่ถูกแน่นอน แถมมันไม่ได้ช่วยลดระดับความรุนแรงด้วยมันกลายเป็นไปทำให้เขา ตื่นตระหนกมากขึ้นแทนที่เขาจะอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะกลายเป็นเขาวิ่งไปทั่วถือมีดไปทั่วเลยเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอันนี้แค่ตัวอย่างนะเขาไม่ได้ทำนะ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไปฟันคนอื่นแต่เขาวิ่งไปแล้วมีดอาจจะไปโดนคนอื่นก็เป็นไปได้ นั่นแหละครับมันเลยทำให้คนที่ไม่รู้หลักการแล้วอยากจะเป็นฮีโร่หรืออยากจะ เอาชนะหรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันกลายเป็นว่าเหตุการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นมันแย่ลงแย่กับทุกฝ่ายเลยนะครับพี่อีโต้ก็กลายเป็นจำเลยสังคมไปเป็นอะไรไปตามเรื่องตามราวนะครับก็อยากจะฝากไว้ครับวันนี้ ถ้าใครมี คอมเมนต์เพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเช่นแบบเอ้ยเคยไปเจอเหตุการณ์นั้นแล้วทำแบบเนี้ยช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างผมอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ผมก็จะแชร์มุมมอง ในมุมมองผมว่าแบบนี้โอเคนะแบบนี้อาจจะต้องระวังตรงนั้นอาจจะต้องระวังตรงนี้ครับคอมเมนต์ไว้ได้นะพูดคุยกันนะผมมีช่องทางให้ติดต่อทุกบ้านนะครับก็มีบ้านแดงก็จะเป็นคลิปยาวๆแบบที่ท่านกำลังฟังนี่อยู่นะครับก็มีบ้านดำคลิปสั้นๆแล้วก็บ้านฟ้าอาจจะมีเขียนอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะพูดคุยเมาท์มอย <laughs> สนุกสนานตามสไตล์บ้าๆบอๆนะครับของผมก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ